ค่ะ วันนี้เรามายื่นเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ตามหนังสือเลยนะครับ ก็คือวันนี้มายื่นกตนะครับ หรือก็คือคณะกรรมการ ตุลาการศาลยุติธรรมนะครับ เป็นกรณีที่สืบเนื่องจากการอภิปรายนะครับทั่วไปหนึ่งห้าสอง ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยผมพยายามตามระเบียบนะครับ แล้วก็พยายาม ทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อให้มั่นใจนะครับว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับ มันจะเป็นไปซึ่งประโยชน์จริงๆ อย่างที่ทุกคนอาจจะทราบนะครับ ว่าหลังจากที่ผมมีการอภิปรายหนึ่งห้าสองเนี่ย ข้อมูลหนึ่งที่ผมเปิดเผยออกมาก็คือว่าสวทรงเอนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้อง นะครับกับการค้ายาเสพติดและการฟอกเงิน ปรากฏว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่รับผิดชอบคดีนี้ เขาได้มีการมาขอออกหมายจับนะครับโดยโดยสารวัตรที่ที่รับผิดชอบคดี หลังจากมาขอออกหมายจับนะครับปรากฏว่าออกตอนเช้าตอนบ่ายนะครับก็มีการยกเลิกหมายจับ โดยสาเหตุสำคัญนะครับที่
อืม
ปรากฏในคำอธิบายของผู้พิพากษานะครับที่ขึ้นบัลลังก์และเขียนก็คือได้รับฟังคำแนะนำจากอธิบดีนะครับของศาลว่าบุคคลท่านนี้นะครับก็คือสวทรงเอเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ แล้วเมื่อเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะครับก็ศาลไม่ทราบมาก่อนนะครับจึงขอให้มีการถอนหมายจับและ
อืม
บอกกับพนักงานตำรวจนะครับที่มาขอออกหมายจับเนี่ยว่าให้ไปทำ เป็นการออกหมายเรียกก่อน เอ่ออัยการสูงสุดหลังจากนี้เดี๋ยวจะส่งทีมทนายความไปยื่นนะครับ
หลังจากที่อ่าพอมีการเพิกถอนหมายจับแล้วอ่าศาลท่านบอกว่าให้มีการออกหมายเรียกไปก่อนเนี่ยคุณโอ๊ตได้ติดตามไหมคะว่าเขามาหรือยัง
ผมผมติดตามนะฮะ คดีนี้ครับอยู่ภายใต้การรับผิดชอบของบชปสนะครับก็คือเป็นเป็นหน่วยยาเสพติดของตำรวจนะครับ ซึ่ง จากที่ผมตรวจสอบนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีการออกหมายเรียก นะครับไม่มีการออกหมายเรียกคือศาลเนี่ยเขากำหนดว่าเขาเขียนลงไปนะครับว่า จะต้องออกหมายเรียกเนี่ยภายในสิบห้าวัน
ค่ะ
เท่าที่ผมตรวจสอบไม่มีเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับตัวสวทรงเอเนี่ยก็หลังจากเปิดเปิดประชุมสมัยประชุมใช่ไหมครับก็จะมีในเรื่องของเอกสิทธิ์และความคุ้มกันที่มันจะเกิดขึ้นตามมาการไปออกหมายเรียกในช่วงเวลาที่มีสมัยประชุมหรือออกหมายจับในในสมัยประชุมไม่สามารถทำได้ แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าคดีนะครับของทุนมินหลัดนะครับก็เหมือนกับก็ถูกต้องฟ้องดำเนินแยกกันไปโดยที่ไม่มีสวทรงเออยู่ในคดีนั้นด้วยนั่นหมายความว่าหลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คงจะต้องมีการฟ้องกันต่อนะครับและอาจจะแยกเป็นสองสำนวนและอาจจะไปรวมกันเอ่อเป็นคดีในทีหลังนะครับก็เป็นอำนาจของศาลที่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ ณตอนนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อคดีนะครับแต่ผมก็ ต้องบอกว่าในฐานะของคนที่พยายามตรวจสอบเรื่องนี้และผมก็คิดว่าณปัจจุบันที่ที่เรากำลังทำหน้าที่ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นทำทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นพลเมืองดีที่ เราควรจะเห็นกระบวนการยุติธรรมที่ที่มันโปร่งใสเนี่ยผมค่อนข้างกังวลจริงๆว่าในคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะจบอย่างไรก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นการเป็นการแจ้งเบาะแสสำคัญนะครับให้กับทางกต.นะครับในการที่จะดำเนินการอย่างถูกต้องต่อไปนะครับ
ความมุ่งหมายของเรา